สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ SZ-SAKA นะครับผมอยู่กับผมนะครับ นะก็วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Evade นะครับผมอ่าก็เป็น Evade นะเป็น map เกี่ยวกับการวิ่งหนีมีมถ้าใครเคย ดูใน TikTok ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็น map เกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ้าวศพ เฮ้ย นี่มันตัวผมเหรอ
ใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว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 ครับทุกคนมันมาแล้ว โอ้ my god เอาละครับผมจะปล่อยเพื่อนที่อยู่ข้างบนนะครับร่วมชะตากรรม
ท่านผู้เจริญซึ่งมาเพื่อปัญญา
เรียบร้อยครับแตกกันเป็นแตกกันทั่วหน้าครับผม แตกกันทั่วหน้าเลยนะครับ แตกกันทั่วหน้าเลยมันเห็นผมแล้วครับทุกคน มันจะกินหัวผมหรือมันไม่กินนะมันไม่มันไปไล่เพื่อนมันไล่ผมนี่แหละทุกคนมันไม่ไล่เพื่อนแล้วเออ มันไม่ไล่เพื่อนแล้วมัน อ๋อมันเพื่อนหลบอยู่บนหลังคาเอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเชียดโอ้เชียด โอ้มาแข่งกันเลยดีกว่ามานะ นายสู้เราไม่ได้หรอก เออเรามัน The Flash อยู่แล้วนะนายโอ้ยมึงจะลากมันมาทำไม โอ้กูจะช่วยเพื่อนโอ้ my god my god my god อ่ะช่วยบนนี้เลยแล้วกันนะครับง่ายง่าย มันมาแล้วทุกคนมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วโอ้โอ้โอ้มันโดดข้ามหัวผมไปแล้วทุกคนมันข้ามหัวผมไปแล้วช่วยใครไม่ได้เลยอุ้ยเออ แตก เอาเอาโอเคเพื่อนวาง เพื่อนวางเอ่อบาเรียเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะหลบกันอยู่บนนี้แหละแต่ว่าผมไม่ชอบหนึ่งอย่างคือมันเปิดเพลงกัน นะผมไม่อยากให้มันเปิดเพลงแล้วทำไมมีแต่หน้าลิงมาเนี่ย โอ้โอ้มันมาแล้ว มันจะเล่นใครก่อนระหว่างเพื่อน
สวัสดีครับ
เพราะมันเล่นผมนี่แหละโอ้โอ้โอ้ จุกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย ผมไปอยู่ตรงนู้นดีกว่านะครับหลบหลบหลบผมอยากยืนดูชะตากรรมเพื่อนๆของผมนะ ว่าชะตากรรมเพื่อนสวาปอ๋อเป็นการสลับที่โอ้มันมาแล้วทุกคน มันจะไล่เพื่อนผมไหม โอ้ โอ้มันเห็นใครโอ้นั่นไงผมบอกแล้วว่าคนอยู่ข้างบนมันต้องตาย ผมบอกแล้วไม่เชื่อผม ว่าคนอยู่ข้างบนมันต้องตายกันหมด โอ้ไม่นะเพื่อนดาวต้องช่วยเพื่อนจังหวะนี้คือเราต้องทำไงเราอุ้มเพื่อนเลยแล้วก็ดื่มน้ำโค้กแล้วก็เอาไปชุบไกลๆ คน Thai เหรอ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นคน Thai แรง
สวัสดีครับ
โอ้เชียแล้วมาแล้วมาแล้วไปเร็วเพื่อนมันมาแล้วหน้าลิงโอ้ตาย ไม่น่าชุบเลยโคตรเสียเวลา โอ้ถ้าจะชุบขึ้นมาแล้วตายแบบนี้อย่าอย่าชุบดีกว่าไปดีกว่า ตรงนี้เลยชุบตรงนี้เลย ชุบตรงนี้เลยไวกว่าชุบชุบชุบทำไมตายง่ายกันจังอ่ะ เฮ้ยตายง่ายกันเกิน เอาแล้วอุ้มทำไมโอ้ย เพื่อนกำลังจะฟื้นแล้วเพื่อนแบบโอ้สงสารน่ะ เพื่อนกำลังจะฟื้นแล้วที่แรกอ่ะ โอ้ทิ้งแล้วทิ้งแล้วผมผมว่าผมต้องได้ทิ้งแล้ว อุ้ยอุ้ยมาอึ๊บ อุ้ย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 เฮียอู้อู้โดดข้ามกำแพงโอ้ my god เออ โอ้ตายแล้วใครจะช่วยเหลือเพื่อน โอ้อาตมาช่วยเหลือพวกยูไม่ได้ไม่นะ แล้วใครนอนวะข้างบนเหรอมันนอนกันข้างบนเหรอ เฮ้ยตายกันแล้วเออ เพื่อนดาวกันแล้ว มันอยู่ไหนอะอยู่ชั้นบนกันเหรอ อ๋อมันนอนกันตรงนั้นนะครับผม โอ้โอ้ my god ยิปปี้ยิปปี้ยื้อยิปปี้ โอ้ยิปปี้เล่นอาตมาแล้วผมวิ่งขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกันนะทุกคนผมไม่ได้ซื้อ night vision มานะครับผม ผมใช้เป็นไฟฉาย <laughs> มีเงินตั้งเยอะแต่ไม่ซื้อ night vision นะครับซื้อไฟฉายมาแทนเปิดดิเปิดหน่อยครับเพื่อนเปิดหน่อยโอเค ประตูข้างล่างเปิดป่ะถ้าประตูข้างล่างเปิดนี่ถือว่าโอเคเลยเอ้ยประตูข้างล่างเปิดทุกคนประตูข้างล่างเปิดเข้าไปเร็ว อือเซ มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ประตูเปิดแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอ้คุณผู้หญิงทำไมคุณพกของแรงอย่างนี้ อ่า โอ้ ขอขอส่องปืนหน่อยนะครับน่าจะเป็นเอ่อไม่รู้ช่างหัวมันนะครับ <laughs> โอ้ดูเขามาเต้นกันอาตมาขอแจมด้วยคนได้ไหม อาตมาขอแจมด้วยคน โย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  เอาเอาประตูเอาเอาเอาประตูปิดเอาเอาเอาแล้ว ประตูปิดแล้วจะแล้วจะออกไปยังไงเอ้ย ออกไปยังไงเอ้ยสควิดเวิร์ดสควิดเวิร์ดสควิดเวิร์ด เฮ้ยมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ เฮ้ย มันมาไม่ได้ทุกคน ฮ่าติดแล้ววายวายวายติดแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ <laughs> ได้ก็เฮียแล้ว ไม่ได้ก็เฮียแล้วประตูเปิดให้ โอ้โหสควิดเวิร์ดนั่นนายเหรอ ฮะ นั่นนายเหรอสควิดเวิร์ดโอ้สควิดเวิร์ดสควิดเวิร์ดมันเขาจ้องจะเล่นคุณโอ้โอ้เขาเขามาแล้วสควิดเวิร์ดมาจุ๊บจุกจุกเอ้าเอ้ามันวิ่งมาดักมันวิ่งมาดักโอ้มันฉลาดมันฉลาดโอ้ทีฟอร์เทสก็มาผมไปชั้นบนดีกว่าผมบอกเลยผมไม่อยู่แล้วไปไปไป มีใครอีกไหมมีใครต้องการความช่วยเหลือน่าจะเป็นชั้นบนผมคิดว่าน่าจะเป็นชั้นบน มีคนไหมชั้นบนเนี่ย ไม่มีผมว่าผมอยู่ชั้นบนนี่แหละนะน่าจะปลอดภัยเออผมไม่อยู่หรอกชั้นล่างนะ <laughs> ประตูเปิดต้อนรับมันเลยเมื่อกี้ เออเขามาหลบก่อนฮ่าฮ่า ขอส่องหน่อยเฮ้อติดบั๊กงานเหรอ ติดบั๊กงานเหรอ เฮ้อ ติดบั๊กนะฮะตัวตัวติดบั๊กพอดี เฮ้อ ขอดูใกล้ๆสิ ฮ่าฮ่าติดบั๊กสินะ ฮ่าฮ่า โอ้มันสบายแล้วสิอย่างนี้ โอ้สบายแล้วโอ้โหตัวละครติดบั๊กว้าว ว้าว ฮึบฮึบ เอออยู่นี่ดีกว่าอยู่ด้วยครับคุณผู้หญิง อืมเขามีโล่แต่ผมว่ามันมันมันไม่ช่วยเยี่ยอะไรเลย <laughs> โล่ไม่ได้ช่วยเยี่ยอะไรเลยนะฮะผมพูดตรงนี้พูดพูดจากใจเลยอ้าวประตูเปิดนะครับ ฮึบ เข้าเข้าเข้าครับเข้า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 โอเค อ่า invisible มันน่าจะหายตัวอ่ามีคนมีคนดาวแล้วเรียบร้อย มีคนดาวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนก่อนเอ้าเอ้า <laughs> โอ้มองไม่เห็นนะยิ่ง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 กลางคืนด้วยนะ เออยิ่งกลางคืนอย่ามาอุ้มเราปล่อยเราไปเถอะปล่อยเราไปปล่อยอาตมาไปเถอะโยม ถ้าโยมจะชุบอาตมาโยมก็ชุบสิ จะชุบก็ชุบ เออจะชุบก็มาแล้วมันมาแล้วทุกคนอาตมาดื่มโคล่าก่อนนะเพื่อสุขภาพแล้วก็ดีด อาตมาดีดแล้วทุกคนอาตมาดีดอาตมาดีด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 พังเลยประตูเนี่ยโอ้พังไม่ได้พังไม่ได้พังไม่ได้โอ้ไม่นะ โอ้พังไม่ได้พังไม่ได้หรือพังได้วะพังได้แต่มันจะพังไม่ได้ เอ้ยเอ้ยคาร์บอยอีกแล้วหนุ่มหนุ่มคาร์บอยหนุ่มคาร์บอยอีกแล้วทุกคนมันมันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว ฮ่าฮ่ามันจะมามันจะมางัดกับผมนะฮ่าฮ่ามันมันมันทำอะไรไม่ได้หรอกผมบอกเลย อ่าฮ่าฮ่าเออเอ้ยผมโดดลงไม่ได้ผมโดดลงฮ่าฮ่าเขาเรียกว่าจุกจุกระดับ master ฮ่าฮ่าไปแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วจุกหลบซ้ายขวาซ้ายเอ้ยขวาดิขวาซ้ายไอ้จัด เฮ้ยเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วยเข้า safe zone ด้วยเออเข้า safe zone safe zone safe room safe room ไม่ใช่ safe zone เออไปยืนยืนยืนดูกันว่ามันอยู่ไหน อ่าวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ขึ้นชั้นบนก่อนขึ้นชั้นบนเออจบก็เป็นกันยังไงบ้างครับทุกคนตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ map อาอวาร์นะครับปกติมันชื่ออะไรสักอย่างลืมแล้วนะครับอวาร์หรืออีบะอีบาร์สักอย่างหนึ่งนะครับ Evade นะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจพอเป็นกำลังใจก็ด้วยคลิปนี้ผมขอสักพันไลค์ก็พอแล้วนะครับพอเป็นกำลังใจกันแล้วเราจะพุ่งไปถึง หนึ่งพัน ติดตามกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆครับผมถ้าใครสนใจแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งแบบไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมก็ขอตัววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ